ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
Okay.
ภูธารากรีนปาร์คริมถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เชิญเที่ยวงานเทศกาลอินทผลัมบุรีรัมย์วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมการแสดงวงดนตรีจากเยาวชน นักเรียน นักศึกษาในจังหวัดบุรีรัมย์ชิมช็อปผลผลิตอินทผลัมสดๆ จำหน่ายอินทผลัมจากผู้ปลูกในจังหวัดบุรีรัมย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากชุมชน อาหารและเครื่องดื่ม ราคาพิเศษนะครับ ร่วมสนุกเล่นเกมลุ้นรับของรางวัลและกิจกรรมอื่นอีกมากมาย สอบถามโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหกแปด สี่หกแปดสาม ผ่านถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ อย่าลืมแวะเที่ยวงานอินทผลัมบุรีรัมย์ที่ภูธารากรีนปาร์คนะครับ